สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันพุธที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของซ้อแอน วันนี้ซ้อแอนฉายเดี่ยวนะคะ ก็คือมาคอนเสิร์ตแอนอรดีแบนด์ จะร่วมงานใจเกินร้อยมา 2 วัน ซ้อแอนดูมีความสุขมากๆเลยนะคะ วันนี้วันที่ 24 พฤษภาคมนะคะ ซ้อแอนมีคิวงานร้องเพลงที่ตลาดเดอะวันมาร์เก็ต อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี FC แฟนคลับแถวชลบุรี หรือละแวกใกล้เคียง สะดวกเดินทางมาให้กำลังใจมาม่วนมาสนุกกันได้นะคะ วันนี้มาเต็มวง รับรองสนุกเหมือนเดิมค่ะ ใครที่เคยไปแล้วก็น่าจะรู้นะว่าซ้อแอนเวลาขึ้นเวทีสนุกขนาดไหน อยากให้ไปลองดูนะคะ แอดก็เคยไปแล้วนะคะ ที่หน้าเวทีสองรอบนะคะ ช่วงนั้นมาที่พิษณุโลก แอดก็ไปมาแล้วค่ะสองรอบ มาให้กำลังใจซ้อแอนกัน เองน่ารัก ตอนนั้นที่แอดไปนี่คืออยู่หน้าเวทีเลยนะคะ คือมันจะมีราวกั้น แอดติดขอบราวเลย มีอะไรแอดก็เล่าสู่กันฟังนะคะ มาเด้อ มาม่วนมาสนุกกับงานครั้งนี้นะคะ ที่ตลาดเดอะวันมาร์เก็ต ชลบุรีค่ะ สำหรับ FC ทุกท่านที่สามารถเดินทางไปได้นะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวน อาจจะมีฝนฟ้าตกก็ป้องกันไว้นะคะ ส่วน FC แฟนคลับท่านใดเดินทางไปไม่ได้ก็ลองเข้าไปที่เพจบัสบาสนะคะ น่าจะมีการไลฟ์สด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง คนใหม่อย่าลืมกดติดตาม คนใหม่และคนเก่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ